สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นชั่วโมงแรกนะครับที่เราพบกันในรูปแบบของห้องเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่ง วิชานี้นะครับก็คือวิชากฎหมายแรงงานนะครับ รหัส สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเนื้อหานะครับในเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานนะครับ ก็เป็นเนื้อหาส่วนแรกนะครับที่เราจะได้ ศึกษากันนะครับในรูปแบบออนไลน์กันนะครับ ในส่วนของสัญญาจ้างแรงงานนะครับ ก็จะมีตัวบทกฎหมายนะครับที่ เป็นกฎหมายที่บังคับใช้อยู่นะครับในเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานอยู่นะครับ ก็คือตัวประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ บับสาม เอกเทศสัญญานะครับ ลักษณะที่หก ในเรื่องของสัญญาจ้างแรงงาน ซึ่งเนื้อหาของสัญญาจ้างแรงงานนะครับ จะกำหนดอยู่ใน มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ให้คำนิยามคำว่าสัญญาจ้างแรงงานไว้นะครับ อันว่าจ้างแรงงานนั้นนะครับ คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าลูกจ้าง ตกลงทำงานให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งนะครับ เรียกว่านายจ้างนะครับ และนายจ้างตกลงจะให้สินจ้างนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานให้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราพิจารณาจากบทบัญญัติในมาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีคู่สัญญาอยู่สองฝ่ายนะครับ ก็คือตัวนายจ้างฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือตัวลูกจ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งตามกฎหมายนะครับ สัญญา จ้างแรงงานนั้นนะครับกำหนดไว้ว่า สัญญาจ้างแรงงานเกิดขึ้นระหว่างคู่สัญญาสองฝ่ายนะครับ ก็คือฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างนะครับ ซึ่งมี นิติสัมพันธ์ต่อกันนะครับ ก่อให้เกิดสัญญาขึ้นนะครับ ซึ่ง หลักกฎหมายนะครับ ลักษณะของสัญญาจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง แยกองค์ประกอบนะครับของมาตรานี้นะครับ แบ่งสาระสำคัญนะครับของมาตรา ห้าเจ็ดห้า ไว้ดังนี้นะครับ ประการที่หนึ่งนะครับ สัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญา เพราะหลักของสัญญานะครับ ต้องมีคู่สัญญาสองฝ่าย ดังนั้นมีฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างจึงถือว่า สัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญาแล้วนั่นเองนะครับ สอง เป็นสัญญาต่างตอบแทนนะครับ สาม วัตถุแห่งสัญญาคืองานที่ทำนะครับ ข้อสี่ ลูกจ้างต้องทำงานให้กับนายจ้างนะครับ และนายจ้างต้องให้ค่าจ้างแก่ลูกจ้างเป็นค่าตอบแทนนั่นเอง ข้อห้า มุ่งที่ผลของงานเฉพาะคราวนั้นๆนะครับ หก นายจ้างมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาลูกจ้างได้นะครับ เจ็ด กรณีที่ไม่ได้ตกลงกันในเรื่องของค่าจ้างนะครับ กฎหมายก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่านะครับ นายจ้างมีคำมั่นว่าจะให้ค่าจ้างลูกจ้างเป็นค่าตอบแทนนะครับ ในส่วนของขอบเขตนะครับ การบังคับใช้กฎหมายสัญญาจ้างแรงงานนี้นะครับ จะไม่บังคับกับ ราชการส่วนกลางนะครับ เพราะว่า ส่วนกลางเขามีกฎหมายเฉพาะนะครับ บังคับของเขาอยู่นะครับ สัญญาจ้างแรงงานจึง ไม่บังคับไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวกับ หน่วยงานราชการนั่นเอง ต่อมาครับ ลักษณะของสัญญาจ้างแรงงานกับสัญญาจ้างทำของนะครับ ที่มีส่วนใกล้เคียงกันนะครับ เป็นสัญญาที่มีชื่อคล้ายๆกันนะครับ แต่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของประการแรกนะครับ ในเรื่องของอำนาจในการควบคุมบังคับบัญชานะครับ ที่มีต่อ ลูกจ้างหรือนายจ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าอำนาจควบคุมบังคับบัญชาอยู่ที่นายจ้างนะครับ สัญญานั้นก็เป็นสัญญาจ้างแรงงาน แต่ถ้า อำนาจควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้อยู่ฝ่ายที่ตัวนายจ้างนะครับ ลักษณะนั้นก็จะเป็นสัญญาจ้างทำของนั่นเอง ต่อมาครับในเรื่องของผลของความสำเร็จของงานนะครับ ถ้าเป็นสัญญาจ้างแรงงานนะครับ ถ้าผลสำเร็จของงานอยู่ที่ตัวนายจ้างเป็นผู้กำหนดนะครับ จะงานจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับตัวนายจ้าง ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงาน แต่ถ้างานนั้นต้องสำเร็จนะครับ และก็มีการส่งมอบให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็คือคำนึงถึงผลสำเร็จของงานนั้นๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาจ้างทำของนั่นเอง ส่วนต่อมาครับในเรื่องของแบบของสัญญาจ้างแรงงานนะครับ ในเรื่องของแบบของสัญญาจ้างแรงงานกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดไว้นะครับว่า จำเป็นจะต้องทำตามแบบอย่างไรนะครับ ซึ่งกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับว่าสัญญาจ้างแรงงานจะต้องทำอย่างไรนะครับ ฉะนั้นสัญญาจ้างแรงงานจึงไม่มีแบบแห่งนิติกรรม คู่สัญญาจะทำกันด้วยวาจาหรือจะทำเป็นหนังสือนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญา แล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมาครับในเรื่องของสิทธิหน้าที่นะครับ ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ มีสิทธิหน้าที่อย่างไรบ้าง กฎหมายกำหนดว่าสิทธิหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างนะครับ เมื่อนายจ้างและลูกจ้างมีนิติสัมพันธ์ตามที่ สัญญาจ้างกำหนดไว้ต่อกันนะครับ ก็ก่อให้เกิดสิทธิหน้าที่นะครับ ขึ้นระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ ประการที่หนึ่งครับ นายจ้างมีสิทธิหน้าที่อะไรบ้าง ในเรื่องแรกนะครับ สิทธิของนายจ้างนะครับ ประการที่หนึ่ง มีสิทธิออกคำสั่งนะครับ ให้ลูกจ้างทำงานตามที่ตกลงนะครับ และมีสิทธิ และมีสัญญาต่อกันนะครับ เช่นนายมีจ้างนายจนเป็นคนสวนนะครับ นายมีย่อมมีสิทธิออกคำสั่งว่ากล่าวตักเตือนชี้แนะนะครับ หรือบอกให้นายจนไปทำงานบริเวณนั้นนะครับ หรือต้องไปถากถางไร่หญ้าบริเวณตรงตามที่กำหนดนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าอำนาจในการออกคำสั่งนั่นเอง ข้อสองครับ มีสิทธิโอนสิทธิการเป็นนายจ้างของตนให้แก่บุคคลอื่นได้นะครับ เมื่อลูกจ้างยินยอมนะครับ กรณีนี้เป็นกรณีที่จะเปลี่ยนตัวนายจ้างนั่นเอง ข้อสามครับ มีสิทธิบอกเลิกสัญญาได้นะครับ ประการที่สี่ เมื่อไม่ได้กำหนดระยะเวลาการจ้างไว้นะครับ นายจ้างก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้นะครับ แต่ว่านายจ้างก็ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าให้ลูกจ้างทราบนะครับ อย่างน้อยหนึ่งคราวของการจ่ายเงินเดือนก็คือประมาณ สามสิบ วันนั่นเอง ข้อห้าครับ มีสิทธิ์ไล่ลูกจ้างออกได้นะครับ มีสิทธิ์ไล่ลูกจ้างออกนะครับจากงานนะครับ โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ ถ้าลูกจ้างจงใจหรือปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับ จงใจขัดคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างนะครับ ละเลยไม่นำพาต่อคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างเป็นประจำนะครับ หรือกระทำความผิดร้ายแรงนะครับ เช่นทำให้เกิดความแตกแยกในองค์กรนะครับ หรือกระทำความผิดทางอาญา และทิ้งหน้าที่การทำงานนะครับ ที่มอบหมายให้เป็นประจำนะครับ หรือทำงานที่เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ หรือขาดงานเป็นประจำ ต่อมาประการสุดท้ายครับ ไม่สุจริตต่อหน้าที่นะครับ ทำความผิดร้ายแรง เช่น ยักยอกเงินของนายจ้าง ยักยอกเงินบริษัทที่เป็นนายจ้างนะครับ ตอกบัตรบันทึกเวลาทำงานแทนผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็คือสิทธิของนายจ้างนะครับ ส่วนหน้าที่ของนายจ้างนะครับ ประการแรกก็คือมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างนะครับ ตามระยะเวลาที่ตกลงกันนะครับ หรือตามจารีตประเพณีที่พึงจะจ่ายต่อกันนะครับ สอง มีหน้าที่ต้องออกใบสำคัญนะครับ แสดงว่าลูกจ้างได้ทำงานมานานเท่าไหร่นะครับ งานที่ทำเป็นอย่างไรเพื่อให้ลูกจ้างได้ยึดถือไว้เมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ที่ให้ลูกจ้างถือไปสมัครงานที่อื่นต่อ ประการที่สามนะครับ ไม่ไปส่งลูกจ้างที่ภูมิลำเนานะครับ นายจ้างก็มีสิทธิ์มีนายจ้างมีหน้าที่นะครับ ที่จะต้องออกค่าเดินทางขากลับให้กับลูกจ้างนั่นเอง ข้อสี่ครับ มีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกับลูกจ้างนะครับ ในกรณีที่ ทำละเมิดนะครับและเกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกนะครับซึ่งลูกจ้างได้ทำไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากนายจ้างนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว่านายจ้างนะครับมอบหมายให้ลูกจ้างไปทำงานนะครับตามหน้าที่แล้วลูกจ้างไปทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนั้นนะครับแล้วเกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกนะครับเช่นนี้นายจ้างต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบร่วมกับลูกจ้างนั้นด้วยนะครับ ต่อมาครับ สิทธิหน้าที่ของลูกจ้างนะครับลูกจ้างมีสิทธิหน้าที่อะไรบ้างนะครับประการแรกสิทธิของลูกจ้างนะครับหนึ่งมีสิทธิได้รับค่าจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้กับนายจ้างนะครับประการที่สอง มีสิทธิให้บุคคลภายนอกมาทำงานแทนได้นะครับแต่นายจ้างต้องยินยอมด้วยนะครับ สาม มีสิทธิ์ที่จะได้รับใบสำคัญนะครับจากนายจ้างหลังจาก การจ้างสิ้นสุดลงนะครับเพื่อแสดงว่าลูกจ้างทำงานนานเท่าใด นะครับประการที่สี่ หากลูกจ้างนะครับเป็นบุคคลที่นายจ้างได้รับมาจากต่างถิ่นนะครับและ ออกค่าเดินทางให้นะครับเมื่อเลิกจ้างนะครับอันนี้ก็ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ได้รับค่าเดินทางขากลับด้วยนะครับ ข้อห้ามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะครับเมื่อสัญญาจ้างแรงงานไม่ได้กำหนดเวลาไว้นะครับแต่ลูกจ้างจะบอกเลิกสัญญาก็ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าให้นายจ้างทราบด้วยนะครับ ในเรื่องของหน้าที่ของลูกจ้างนะครับประการที่หนึ่ง ต้องทำงานที่รับจ้างด้วยตนเองนะครับเพราะการจ้างงานนั้นนะครับนายจ้างคำนึงถึงคุณสมบัติความรู้ความสามารถของลูกจ้างนะครับ ดังนั้นลูกจ้างก็ต้อง ก็ต้องทำงานด้วยตนเองนะครับ ประการที่สองครับต้องมีความสามารถตามที่ตนรับรองไว้นะครับหรือมีฝีมือตามที่ตนรับรองไว้นั่นเองนะครับ สาม ต้องทำตามคำสั่งหรือปฏิบัติหน้าที่นะครับตามที่ได้รับมอบหมายจากนายจ้างด้วยความสุจริตนั่นเองนะครับ อันนี้คือสิทธิหน้าที่นะครับของนายจ้างและลูกจ้างนะครับก็คือกฎหมายกำหนดว่าต่างฝ่ายต่างต้องปฏิบัตินะครับสิทธิหน้าที่ต่อกันนะครับ หัวข้อต่อมาครับในเรื่องของความระงับแห่งสัญญาจ้างแรงงานนะครับ กฎหมายกำหนดไว้ว่านะครับสัญญาจ้างแรงงานนะครับจะระงับได้ด้วยเหตุสามประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือหนึ่งในเรื่องของระยะเวลานะครับประการที่สองคือตัวคู่สัญญานะครับประการที่สามก็คือการบอกเลิกสัญญาโดยคู่สัญญา นะครับ ประการแรกครับในเรื่องของระยะเวลานะครับหนึ่งสัญญาจ้างอาจจะกำหนดระยะเวลาไว้นะครับเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับเมื่อครบกำหนดตามที่ระบุไว้นะครับสัญญานั้นก็สิ้นสุดนะครับประการที่สอง สัญญาจ้างไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้นะครับ คู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างนะครับ จะบอกเลิกสัญญาก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ โดยการบอกกล่าวแก่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ภายในระยะเวลาอันควรก็คือต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ อาจจะ สามสิบ วันนะครับ เพื่อให้อีกฝ่ายต้องเอ่อเตรียมความพร้อมในการที่จะ รับคนงานคนใหม่นะครับ หรือลูกจ้าง อาจจะถูกบอกเลิกสัญญาจ้าง ลูกจ้างก็มีเวลาที่จะไปสมัครงานที่อื่น เพื่อรองรับนะครับงานของตนเองได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ การบอกเลิกสัญญาของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็มีหน้าที่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้านั่นเองนะครับ ประการที่สองครับ ตัวคู่สัญญานะครับ กรณีตัวคู่สัญญานั้นนะครับ ได้แก่ฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างนะครับ อาจมีสาเหตุมาจากตัวลูกจ้างเองนะครับ เช่น ลูกจ้างตายนะครับ หรือทุพพลภาพนะครับ การที่ นายจ้างตัดสินใจให้ลูกจ้างคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ย่อมเล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถของลูกจ้างคนนั้นนะครับ ถ้าเกิดลูกจ้างตายหรือทุพพลภาพนะครับ ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับ ของบุคคลนั้นก็เป็นอันสิ้นสุดระงับตามการตายของลูกจ้างนั้นไปด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า นายจ้างตายนะครับ สัญญาจ้างจะระงับหรือไม่นะครับ กฎหมายให้ดูว่าสาระสำคัญอยู่ที่ตัวนายจ้างหรือไม่นะครับ หรือมีผู้สืบทอดกิจการของนายจ้างต่อหรือไม่ ถ้ามีผู้สืบทอดกิจการสัญญาจ้างนั้นอาจจะไม่ไม่ระงับก็ได้นะครับ แต่ถ้า มีไม่มีผู้สืบทอดกิจการต่อนะครับ สัญญาจ้างนั้นอาจจะสิ้นสุดด้วยการตายของนายจ้างนั่นเอง ประการต่อมาครับ ข้อที่สาม การบอกเลิกสัญญานะครับ การบอกเลิกสัญญาอาจ จะทำได้โดยคู่สัญญาใช้สิทธิ์บอกเลิกด้วยประการหนึ่งนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเลิกสัญญาโดยบทบัญญัติของกฎหมายนั่นเอง ประการแรกคู่สัญญาใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญานะครับ ก็ อาจจะมีได้นะครับ เมื่อมีการกำหนดหรือระบุไว้ในสัญญาหรือกระทำผิดเงื่อนไขนะครับ ที่ตกลงกันไว้นะครับ อีกฝ่ายก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นั่นเอง ประการต่อมาครับ สัญญาเลิกโดยบทบัญญัติของกฎหมายนะครับ กฎหมาย ลักษณะของจ้างแรงงานกำหนดให้นายจ้างและลูกจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญากันได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง นายจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญานะครับ หากลูกจ้างให้บุคคลภายนอกมาทำงานแทนนะครับ โดยนายจ้างไม่ยินยอม ประการที่สอง ลูกจ้างรับรองตนเองโดยแจ้งชัดนะครับ หรือโดยปริยายว่าเป็นผู้มีฝีมือนะครับ พิเศษ แต่ปรากฏว่า ไม่เป็นไปตามที่ตนรับรองนะครับ ข้อสาม ลูกจ้างขาดงานโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุให้นายจ้างสามารถไล่ลูกจ้างออกได้นะครับ ข้อสี่ครับจ้างไม่มีกำหนดระยะเวลาเมื่อบอกกล่าวล่วงหน้าให้ลูกจ้างทราบแล้วนะครับ ก็เป็นเหตุให้นายจ้างบอกเลิกสัญญาได้นะครับ ต่อมานายจ้างไล่ลูกจ้างออกนะครับเพราะลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งของนายจ้างและกระทำความผิดอย่างร้ายแรง นะครับ อันนี้คือห้าข้อนะครับที่นายจ้างสามารถ บอกเลิกสัญญาได้นะครับ โดยบทบัญญัติของกฎหมาย ส่วนลูกจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ไหมนะครับ กฎหมายก็กำหนดไว้สองข้อด้วยกันนะครับ คือหนึ่ง หากนายจ้างโอนสิทธิการเป็นการจ้างให้บุคคลภายนอกโดยลูกจ้างไม่ยินยอมนะครับ ลูกจ้างก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะครับ ประการต่อมา จ้างไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับ เมื่อลูกจ้างบอกกล่าวล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็ให้นายจ้าง ให้นายจ้างทราบนะครับ ลูกจ้างก็ สามารถบอกเลิกสัญญาได้ด้วยการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับฝ่ายนายจ้างทราบนั่นเองนะครับ อันนี้คือสองข้อนะครับที่ลูกจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็ถึงท้ายเรื่องแล้วนะครับ ก็เนื้อหาตรงไหนที่นักศึกษาไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถ แชทสอบถามนะครับ จากช่องทางที่อาจารย์ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษานะครับ ศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ ในเนื้อหาที่อาจารย์ลงไว้ในหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ เมื่อศึกษาแล้วเรียบร้อยนะครับ ศึกษาจากคลิปนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ให้นักศึกษาทำ แบบทดสอบนะครับ ทดสอบ ท้ายหน่วยนะครับ แล้วก็ถ้านักศึกษาสอบผ่านเกณฑ์นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีเกียรติบัตรส่งให้ทางอีเมลนะครับ แล้วก็ให้นักศึกษารวบรวมนะครับ เกียรติบัตรนะครับ ไว้ในไลน์กลุ่มนะครับ โดยสร้างเป็นอัลบั้มชื่อของนักศึกษาเองนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับ แล้วก็ ไปสะสมทุกหน่วยนะครับ ซึ่งเรามีอยู่ด้วยกัน แปด หน่วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพบกันในหัวข้อนะครับ ต่อไปนะครับ ในหน่วยที่สองนะครับ วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ